เฮ้ยมาแล้วระบบ Imprint เยี่ยมเลย มาเดี๋ยวเรามาทำระบบ Imprint กันนะฮะ ทดสอบ
As I'm sure you know, even seemingly mundane objects sometimes contain great power.
แสดงว่าเนี่ยเห็นปะ ถ้าเกิดเราอยู่ในตี้เราจะไม่ สามารถ skip
I can help you wrest that power free.
เนื้อเรื่อง ได้นะครับ
The process will break down the original object, leaving behind the pure aspect of its mystical power.
เรามี side quest ที่จะต้องส่ง ยีนอยู่
You might think of it as ripping the soul from one body and transferring it to another. <laughs> Not that I would ever dream of such a thing. <laughs> Certainly not within earshot of the cathedral.
ปะตะปะตะปะดีตา
Fare thee well.
Very well นี่ไง
เอาค้อนสองมือมาให้เรา
เดี๋ยวนะ ผมจะเอา imprint ออกปุ๊บ โอเค
Until spring.
ปริ้นคืออะไรเหรือ
ไอ้เชี่ย
คืออะไรอ่ะอย่าบอกนะ
ไอ้เหี้ยหายเลย
อย่าบอกนะ
อ๋อไม่หายไม่หายไม่หายนี่กูตกใจเลย นี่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 โอเคโอเคโอเค
เออ โคเด็กเหรอ
ผมจะลองดูครับ Transform
คืออะไร
second นี่ items นี่ไง อ๋อ เอาใส่ item อะไร
ไอเทมอ่ะอ๋อเอาสีส้มใส่
ไม่ overtime
เอาสีส้มข้างล่างใส่เหรอ
อ๋อ นี่ไง อ๋อ การถอด imprint คือเอา skill imprint ดึงออกมา แล้วเราสามารถเพิ่ม codex เข้าไปอีกได้ นี่ไง อุ้ยงั้นก็กลายเป็นมี skill legendary 2อัน ผมขอลองนะแป๊บหนึ่ง bone เมื่อกี้อันไหนวะ นี่อันนี้ แล้วก็เอาอันนี้เพิ่มเข้าไปเป็น2ชิ้น แล้วก็เอาอะไรดีทุกคน เอาชุดเกราะดีไหมเหลือสร้อยดี
<chuckles> ไม่รู้
เชื่อเฮ้ยตัดสินใจยากชิบหายเลยวะอ๋อสร้อยแล้วกัน ปั๊บเราจะได้แบบนี้ yes
อ๋อ
อะไรเงี้ยนึกออกไหมครับ หรือว่าเรา
แล้วมันได้ไหม
อ๋อเขาใช้คำว่าอ๋อ หรือเราเลือกอย่างต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
อะไรก็ได้เอามา
งั้นแสดงว่าเมื่อกี้ที่ผมถอดไปคือของจะหาย ถ้าเกิดเราได้ของ Legendary มาแล้วเราถอด Imprint มันออกมา มันจะของก็จะหาย
อ่า
ใช่ ปึ้ม
เหรอ
นี่ผมก็ได้ละ
ไปได้อะไรกันน่ะ
นี่
คุณคุณต้น
ครับ
สร้อย Legendary เหมือนอารมณ์เหมือนปลุกพลังของอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
อ๋อ
เออ เนี่ย เฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยไอ้เหี้ยโหดว่ะ
อ๋อมันคือถอดไอ้นี่มาถอด skill legendary
ใช่ใช่ครับถอด skill Legendary
แล้วค่อยเอาสกิล legendary มาสุ่มยัดเอาว่าจะได้อะไร
มัน skill ยังอยู่ที่เดิมแต่ว่าของข้างในอ่ะจะถูกเปลี่ยน
เปลี่ยน อ่าใช่มันจะเปลี่ยนประเภท
เออใช่ ใช่ใช่
มาไปลงนะเจนเดี๋ยวา
<laughs>
เมื่อกี้ของ
ผมบอกแล้วให้ปลด dungeon ไปลง dungeon กัน
เนี่ยในโคมี
เนี่ยเห็นปะ
เยอะเลยอ่ะ
ผมไม่ใช้มีดผมสามารถดึงอันนี้ออกมาได้อะเพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาเรา drop ของเนี่ยส่วนใหญ่เราจะ drop ของที่เราสามารถใส่ได้เอ้ย
แต่ถ้าเกิดมัน
stat ที่เกี่ยวกับตัวเราแต่อาวุธอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้ถูกปะ
แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดไม่ได้ ใช่
เออเราก็เอามาถอดสิเนี่ย ปึ๊บ
ถอด skill legendary ออก
ใช่เสร็จแล้วเอา skill เนี่ยไปใส่กับอาวุธอื่นที่เราอยากใส่
แล้วก็ ลอย
Blood Mist นี่ไง
แล้วก็ขาย
Blood Mist สามารถ trigger สามารถ เฮ้ย ไหนว่า Blood Mist อันนี้อันไหนอันนี้ปะนี่ Blood Wave skill ไหนวะ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ถ้าเราใช้ skill นี้ปุ๊บมันก็มีโอกาสที่จะ เกิด skill นี้ขึ้นมาเหรอ เฮ้ยน่าสนใจนะ น่าสนใจมากเลยอะ เฮ้ยต้องลองว่ะ
ประเด็นคือมันได้ของส้ม
All right, traveler.
100%ด้วย
ใช่
เฮ้ยได้ของส้มแล้ว สบายใจแล้ว
ฮะหมายถึงยังไงนะอะเอออะไรได้ของส้ม 100%นะ
That's a good omen.
นี่
Father bless.
วิธีการทำ Imprint ครับ
อืม
อย่างเช่นสมมุติว่าเราขาดธนูใช่ไหม เราก็เอาธนูเนี่ยไปหาของส้มที่เราไม่ได้ใช้
อ่า
ใช
ซึ่งของส้ม
่
อ่า
บางอันอ่ะมันไม่ตรงกับสายเรา เราก็ไป
เออ
อ่า
ถอดตัวskill legendary ออกมากลายเป็น orb ใช่ไหมพอได้ orb มาปั๊บสมมติว่าเราขาดธนูเงี้ยแต่ต้องเป็น มันใช้
หมายถึงว่า เรา เราแค่สับออฟไปเฉยประมาณนี้ปะ
ประมาณนั้น
อ๋อ ตอนเนี้ยผมจะได้สนุก triple shot ซึ่ง off มันไม่มี drop ณตอนนี้มันยังไม่เปิด แต่มันอยู่ในธนู triple shot
ไปย่อยดีกว่า
เออไอ ไอนี่ไอตัวเหรียญที่เราหาจากไหนฮะ ไอเหรียญที่เราแบบที่เราเอาไว้สุ่มไอ้นั่นน่ะสุ่มพวกของอ่ะ
น่าจะเป็น ตาม quest ไหม
เหรียญที่อันนั้นใช่ไหมเหรียญ
อืมเหรียญฟ้าฟ้าเนี่ยเหรียญวิญญาณเนี่ย
ไฟฟ้าก็ dungeon ไงครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อเดี๋ยวนะเหรียญไหนเหรียญที่เอาสุ่มใช่ไหม
นี่เรา สุ่มของอ่ะ
ถ้าเหรียญที่สุ่มจะเป็นตาม map ครับบางทีเปิดปุ๊บมันก็จะมี drop ของในหีบออกมา ได้ที50 30แต้มก็ว่ากันไปแต่หาไม่ยากครับ
ตามแมปเลยเหรอ
ใช่ตาม map เป็น world event นะครับมีหมด
อ๋อไอวงกลมสีสีไอสีส้มๆปะ
วงกลมสีส้มๆใช่ครับใช่ใช่
ที่มันเป็นบริเวณอ๋อ คุณต้นไออันนั้นอยู่ไหนแล้ววะ
ใช่
ฮะ
ไอเอ่อ ไอคนที่มันขายของอ่ะ ที่มันขาย
อยู่นี่
กาชา
เป็นคนหลง map อะ อยู่นี่อยู่นี่
ลงแมปอะผมจำไม่ได้
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่
อ๋อคนนี้คนนี้คนนี้โอเคโอเค
ป้าอีป้านาเกลือเนี่ย
กู refund แม่งเลยเฮียดี skill ใหม่หมดมา <laughs> รำคาญแล้ว ขี้เกียจนั่งดู skill ใหม่มา
โอ้ legend หาอะไรเนี่ย
ด้วยอ่ะ โอเคงั้นเราไป dungeon นี้ก่อนครับ
I cannot do that.
หรือจะรับเลยดีกว่าผมรับเลยดีกว่า
ใจเย็น รับก่อนรับก่อน
You want an audience with our chieftain?
จะได้ทำที เดียว
Earn it. Slay our enemies.
ทำอะไร
Hunt the Khazra of the Ice Clan who stalk this mountain.
ทำอะไร
Break their bodies and bring their shattered bones back as tribute.
อ๋อ
Then, maybe the chieftain will acknowledge you.
ไป ดันเมื่อกี้ที่เราไปน่ะ ก็ไม่ใช่ไอ้มันดันดัน
คอเลจ
เดมิส ให้ไปเดมิสบน ดัน
ไป
ดันไอ้ dungeon เนี่ยมันรียังไงอะ
มันน่าจะมีคำว่า reset เทียบ
เฮ้ยใช่โอ้โห โห หมดไปแล้ว
อะไร
I'm not ready yet.
อะไร
อะไร
ทำไมร้องอย่างนั้นอ่ะ
นั่นน่ะดิแต่ว่าจะโหด
นี่ ไอ จำ skill อันนี้ได้ไหมครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดู อันนี้มีศพใช่ไหมปกติคือเราต้องกดเพื่อที่จะให้มันระเบิดถูกปะ แต่นี่เป็น skill ของ
แค่เดินเข้าใกล้
Legendary ของผมนะ ถ้าใช้ skill Blood Mist ก็คือทำให้ตัวเองเป็นก้อนเลือดอะ ที่เป็นอมตะแล้วดูดเลือดเฉยๆอะถ้าวิ่งไปหาศพมันจะระเบิดดูนะ
อ๋อ ถือว่าดี
I need more.
โดยที่ไม่ต้องกดระเบิดศพอะนึกออกปะ กลายเป็นว่าอาวุธชนิดนั้นใช้ skill 2 skill ได้เว้ย เฮ้ยวาง trap มีคนวาง trap ใช่ไหม
ตกลงจะไปดูอิดใช่ไหม
ผม
ไปจ้ะ